สวัสดีครับ ผมคมกริตอารีครับ หลังจากที่เราได้เตรียม Resource ไฟล์ที่ได้ทำการปรับปรุงทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรวมไฟล์เข้าไว้ด้วยกันนะครับ หรือเราเรียกว่าการหีบห่อนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับ แพ็กเกจเป็น zip ไฟล์นะครับ เพื่อนำขึ้นระบบ LMS ของเราอีกทีนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการ Packaging นะครับบทเรียนนะครับ ทั้งในรูปแบบของ SCORM 1.2 นะครับ รวมถึง SCORM 2004 ด้วยนะครับ ซึ่งการ Packaging แบบ SCORM 2004 เนี่ยจะมีขั้นตอน รายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันจะมีในเรื่องของการใช้ sequencing ด้วยนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมา packing บทเรียนกันนะครับ ก็เลยนะครับให้ ท่านทำการดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรม ADL SCORM 2004 นะครับ Reload Editor นะครับ ตามลิงก์ที่ผมให้ไปทางอีเมลนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ลิงก์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปโหลดโปรแกรมได้ที่ adlnet.org นะครับตาม URL นี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ แถวๆนี้นะครับ getting started นะครับเราจะเห็นว่าจะมีลิงก์ reload content editor นะครับ เราก็คลิกเพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ หลังจากโหลดมาแล้วนะครับ ให้ทำการคลายซิปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ จากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกที่ ADL SCORM นะครับนามสกุลเป็น .jar นะครับ ก็คือเป็น Java ไฟล์นะครับดับเบิลคลิกเลยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรม ADL SCORM นะครับ 2004 Reload Editor นะครับ หน้าตาก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีในแถบเมนูนี่ก็จะมีไฟล์ มี Edit มีอะไรเบื้องต้นนะครับ เป็นคำสั่งเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมี พวก Toolbox นะครับ ที่เป็นไอคอนคำสั่งต่างๆ เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอน Packaging บทเรียนที่เป็น SCORM 1.2 ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ เรา ไปที่โฟลเดอร์ Hack elearning นะครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ที่ 3 นะครับ Packaging นะครับ จะเห็นว่า เราได้ทำการ ใส่ resource ไว้หมดแล้วนะครับใน SCORM 1.2 นะครับ ซึ่งใน SCORM 2004 นี้เราก็สร้าง resource แล้วก็แก้ไขโค้ดเหมือนกับ SCORM 1.2 เลยครับที่ผมเคยได้กล่าว วิธีการสอนในคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อเข้าไปใน Resources นะครับ เราก็จะเจอ Resource ไฟล์ต่างๆนะครับ โอเค ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ Packaging บทเรียนด้วย SCORM 1.2 ก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมย่อไปก่อน ให้เราไปที่ไฟล์ New แล้วก็ไปที่ ADL SCORM 1.2 Package นะครับ จากนั้นให้เราไปเลือกโฟลเดอร์ Hack elearning Workshop นะครับ 3 Packaging นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ SCORM นะครับ 1.2 นะครับ แล้วก็กด select ครับ โอเค เราจะเห็นแต่ผมขยายก่อนนะฮะ เราจะเห็น หน้าจอ layout เพิ่มเติมนะครับ ก็คือด้านซ้ายจะเป็น resource ในโฟลเดอร์ทั้งหมดนะครับ เมื่อเราคลิกเครื่องหมายบวกก็จะปรากฏ resource file ข้างในนะครับ ด้านขวานะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของโปรไฟล์เป็น SCORM 1.2 นะครับ แล้วก็จะมีพวก organization พวก resources ต่างๆ นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น property ในการกำหนด attribute แล้วก็ value ต่างๆ นะครับ เดี๋ยวผมลองย่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ โฟลเดอร์ SCORM นะครับ ผมขอปิดก่อน นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ SCORM นะครับ เราจะเห็นว่า มันได้ทำการ generate ไฟล์ออกมาอีกประมาณสัก 4-5 ตัวนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สนใจแต่ไฟล์ที่ชื่อว่า ims manifest นะครับ ไอตัวนี้แหละ นะครับที่เราจะใช้ ในการที่จัดโครงสร้างไฟล์นะครับ ก็คือ ในตัว reload เองเนี่ยก็คือในส่วนของด้านขวานั่นเองนะฮะสมมุติผมปิดไปนะครับ สมมุติผมปิด ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะ สมมุติต้องการแก้ไขเนี่ยเราก็ไปที่ไฟล์ ims manifest นะครับ .xml เนี่ยนะฮะ แล้วก็ลากเข้าไปใส่ ในตัว reload editor เห็นไหมฮะ ตัวไฟล์ ims manifest นี่แหละที่เป็นตัวจัดโครงสร้างบทเรียนของเราทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัว ADL SCORM reload editor เนี่ยในการแก้ไขมันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเอาละเรามีวิธีการในการจัดโครงสร้างยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกตรง organization นะครับ มันก็จะปรากฏ organization เข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ เราคลิกหนึ่งครั้งครับ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขชื่อของ organization ได้จากด้านล่างนะครับ ซึ่งมันก็คือชื่อหลักสูตรนั่นแหละสมมติผมเขียนว่าหลักสูตร สมมติเป็นหลักสูตร Hack elearning Code 101 นะครับ ในที่นี้นะครับ เราแก้ไขอะไรติด password อีกแล้ว เราแก้ไขอะไรแล้วก็กด save นะครับ ตรงไอคอนเครื่องหมาย save เนี่ยฮะโอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะดึง SCO เข้ามานะครับ SCO ก็คือไฟล์ HTML ของเรานั่นเองนะครับ เราไปที่ Resources นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เราไปที่เราจะไม่ได้ดึงจากตัวเพจย่อยๆ ตรงนี้นะครับ ไอเพจ1ถึง13 นะครับ แต่ว่าเราจะดึงจากแค่ตัวเดียวก็คือตัว launch page นะครับ ที่เป็น index file นะครับ ให้เราคลิกเครื่องหมายบวกครับ เราจะเห็น index file นะครับ ซึ่งตัว index file นั่นแหละที่เราได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไร ได้ทำการใส่ หน้าต่างๆเข้าไปนะครับ ก็คือหน้าเพจต่างๆ รันไว้ข้างในอยู่แล้วนะครับ ให้เราเลือก index file นะครับ จากนั้นครับให้เราลาก index file นะครับ เข้ามาใส่ใน organization ที่เป็นชื่อหลักสูตรของเรานะครับ แล้วก็ปล่อยครับ มันก็จะเด้ง pop up ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ให้เรากำหนดเป็น web content นะครับ คลิกโอเคครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นในเหลืองๆเนี่ยก็คือ เป็นเพจ SCO ที่เรานำเข้ามานะครับ เราสามารถแก้ไขชื่อได้โดยไปที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ลบมันแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อเนื้อหานะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกไปที่ Resources นะครับคือลงเครื่องหมายบวกนะครับ เราจะเจอ Resources นะครับ ซึ่งไปดึง ไฟล์ index.html ตาม path นี้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกเครื่องหมายบวกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น resource ที่เป็น asset นะครับ ให้นี้ปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องไปกำหนด ค่าของ resources นะครับ ก็คือตัว resource ของเราที่เราเข้ามานะครับ ก็คือ index.html นี่นะฮะ เราคลิก1ครั้งนะครับ แล้วด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมขอยืดก่อน โอเค ด้านล่างเนี่ยนะฮะ มันจะกำหนดเป็น type เป็น web content โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ href ก็คือ path ที่อยู่นะครับ ก็คืออยู่ ไฟล์นี้อยู่ใน resources ใน launch page นะครับ ก็คือดูจากด้านซ้ายก็คือถูกต้องนะครับ SCORM type เนี่ยแหละครับที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ เราจะไม่ใช้คำว่า asset นะครับ เพราะ asset มันเป็นแค่ชิ้นงานเป็น object ที่ยังไม่ได้ประกอบเป็น SCO สำหรับ LMS ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเปลี่ยนเป็น SCO นะครับ โดยการคลิก 1 ครั้งนะครับ จะเห็นเครื่องหมายลูกศรหัวลงนะครับ ให้เราคลิก 1 ครั้งแล้วเราเลือกไปที่ SCO ครับ แล้วกด Enter นะครับ เท่านี้ครับ แล้วเราก็ไปที่ Save นะครับ โอเคครับ ผมลืมขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งไปนะครับ ก็คือการกำหนด Metadata นะครับ เราต้องกำหนด Metadata ก่อนนะครับ เพื่อให้ LMS รู้ว่าเราใช้ SCORM เวอร์ชันอะไรอยู่นะครับ ให้เราไปคลิกที่ตรง ไอรูปไอคอนหนังสือเนี่ยนะครับ เขียนว่า manifest นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกลงไปก่อน นะฮะ คลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ add metadata นะครับ นะฮะ ตรงนี้มันเป็น SCORM เวอร์ชัน2004เวอร์ชันที่ 3 นะครับ ให้เราเลือกมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็น 1.2 อยู่นะครับ ให้เราคลิกไปที่ 1.2 ครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ Save ครับ เท่านี้ครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ จะกำหนดรูปแบบของโครงสร้าง SCORM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่า ในตัว Packaging ของเราเนี่ย มันจะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนแรกก็จะเป็นในเรื่องของ Metadata นะครับ ซึ่งเป็นการอธิบายในเรื่องของข้อมูลหีบห่อนะครับ 2 ก็คือเป็น organization นะครับ ซึ่ง organization เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีในเรื่องของการอธิบายโครงสร้างของบทเรียนนะครับว่าบทเรียนเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็มีเนื้อหาแบบไหน แล้วก็เนื้อหานี่เป็นเนื้อหาหลักและมีเนื้อหาย่อยด้วยไหมนะครับ หลายท่านอาจจะงงนะครับ เราสามารถเพิ่มเนื้อหาย่อยเข้าไปในเนื้อหาหลักได้นะครับ สมมุติว่า ผมจะเพิ่ม หัวข้อเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ผมลองดูนะครับผมเพิ่มหัวข้อเข้าไปอีกนะครับ โดยการลากไฟล์เข้ามาที่ชื่อหลักสูตรนะครับ สมมุติว่า ในเนื้อหาเนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นบทที่1นะครับเปลี่ยนชื่อมาก่อนอันนี้ผมลองทดลองดูนะครับ ส่วน ด้านล่างอาจจะเป็น หน้าที่1นะครับ หน้าที่2นะครับ ถ้าผมอยากจะให้หน้าที่1มันอยู่ในบทที่1นะครับ จะทำยังไง ก็เราก็คลิกซ้ายไปที่หน้าที่1นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ดันเข้าไปอยู่ในบทที่1ครับ แล้วก็ปล่อย เห็นไหมฮะ มันจะไปอยู่ในโครงสร้างของบทที่1แล้วนะครับ หน้าที่2เหมือนกันนะครับ ผมต้องการให้มันไปอยู่ในบทที่1นะครับ ผมก็ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ดันไปอยู่ในบทที่1ครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็น โหนดเขาเรียกว่าโหนดลูกของบทที่1นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการจัดโครงสร้างแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ เอากลับไปที่เดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวลบออกไปก่อน ลบก็กด คลิกที่ ชื่อ เพจที่เราต้องการลบนะครับ แล้วก็ไปที่ไอคอน delete นี่ฮะ กากบาทนี่ครับ คลิกลบไปครับ โอเค ผมขอกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเค กด save ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเป็น zip ไฟล์นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำ บทเรียนของเราขึ้นระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็น คลิปต่อไปที่จะสอนวิธีการอัปโหลดขึ้นระบบ แล้วก็ทดสอบนะครับบน Moodle แล้วก็บน SCORM Cloud นะครับ ในนี้นะครับเมื่อเราจัดโครงสร้างทั้งหมดแล้วให้เราไปที่ไฟล์ เลือก zip content package นะครับ หรือว่าจะ มาคลิกที่ไอคอนนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับผมลองคลิกดู นะครับ เราจะเก็บไว้ที่ไหน เราก็เก็บไว้ตรงโฟลเดอร์นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันนะครับว่าเป็น hack elearning code 101 เวลาตั้งชื่อนะครับ จะไม่มีการเว้นวรรคนะครับ ถ้ามีการเว้นวรรคนี้ให้เอาขีดล่างขีดกลางหรืออะไรก็ได้นะครับ คั่นเอาไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาบนระบบนะครับ เวลาที่มันอ้างผ่านถึงกันนะครับ โอเค จากนั้นนะกด save ครับ นะฮะจากนั้นเราปิดไปเลยนะครับ แล้วเราไปดูที่โฟลเดอร์ SCORM ของเรานะครับ โอเค เราเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา back กลับไป เห็นไหมฮะ เราจะได้ไฟล์ที่เป็น zip ไฟล์นะครับ ซึ่ง พร้อมที่จะอัปโหลดขึ้นระบบได้แล้วนะครับ สำหรับในการแก้ไขก็เราก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วเราก็เปิด ADL SCORM reload editor นะครับขึ้นมาแล้วก็ดึงไฟล์ IMS manifest เข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะทำการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง SCORM ของเราได้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการแพ็ค SCORM เป็นเวอร์ชัน2004 นะครับ ให้ท่านเปิด ADL SCORM 2004 Reload Editor ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ นะครับ New แล้วไปที่ ADL SCORM 2004 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ได้นะครับ เป็นเวอร์ชัน 4th Edition นะครับ สำหรับใครที่ต้องเช็ค LMS ของตัวเองนะครับว่าอยู่ใน Edition ไหนนะครับ บางทีใช้ Edition 4 ไม่ได้นะครับอันนี้ผมใช้ Edition 4 นะครับ ให้เราเลือก path นะครับ ใน Resource ที่เราเก็บไว้นะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ในที่นี้ก็คือไปที่ Hack elearning Workshop นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่ 3 ไปที่ SCORM 2004 นะครับ ให้คลิก 1 ครั้งแล้วก็เลือก Select ครับ โอเคครับทำการขยายหน้าจอนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายนี่มีการสร้างไฟล์ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ สังเกตว่าจะต่างจากเวอร์ชัน 1.2 เยอะเลยนะครับเราลองไปดูที่โฟลเดอร์นะครับ ดูที่โฟลเดอร์ SCORM 2004 นะครับ เราจะเห็นว่าโอ้โหมีไฟล์เยอะมากนะครับ นอกจากตัวเก่า 1.2 ที่เราเห็นนะครับ ในที่นี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เราสนใจเพียงแค่ไฟล์ iOS manifest นะครับ กับตัว resources นะครับ ที่เราเก็บ ตัว content เราไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราสร้าง manifest package ของ SCORM 2004 นะครับ มันจะสร้าง metadata ให้เราเองเห็นไหมฮะ มันจะต่างจากไอตัวเวอร์ชัน1.2 เนี่ย เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง มันจะต่างจากเวอร์ชัน1.2 ที่เราจะต้องไปสร้างในเจ้า metadata เองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 2004 เนี่ย มันจะเพิ่มให้อัตโนมัตินะครับ โอเค นอกนั้นก็โครงสร้างก็เหมือนกับ 2 เหมือนกับ 1.2 เลยนะครับ ไม่มีอะไรที่แตกต่างมากนะครับ เอาละนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการสร้าง organization ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาไปที่ organization นะครับ เลือก add organization ครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่ organization ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นชื่อของหลักสูตรนะครับ โอเค จะสังเกตว่ามันจะสร้าง item นะครับขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราจะไม่สามารถลบได้นะครับ อันนี้เราข้ามไปก่อนนะครับ ให้เราไปที่ Resource ด้านซ้ายนะครับ คลิกตรงเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Launch Page นะครับ ไปที่ Index นะครับ เราคลิกซ้าย Index นะครับ ลากมาวางใส่ชื่อตรงหลักสูตรนะครับ จะขึ้น Pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราติ๊กเป็น Scroll นะครับ แล้วเรียกโอเคครับ อันนี้ให้เราคลิกเป็น Web Content นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสามารถลบไอ้เจ้า item เขียวๆได้แล้วนะครับ ก็คือคลิกไปที่ item เขียวๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็กดไอคอน delete นะครับ เครื่องหมายกากบาทเนี่ยนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็ไปที่ไอ้ property ด้านล่าง แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่ resources นะครับ ตรงเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเราคลิกไปที่URL path นะครับ index.html นี่นะฮะ เรามาเช็คที่ resource index นะครับ ว่าเป็น SCORM type เนี่ยมันเป็น scroll หรือเปล่านะครับ โอเค ในที่นี้เป็น scroll นะครับ เพราะว่ามันเด้ง pop up ถามเราตั้งแต่แรกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้องมากำหนดค่า อีกนิดนึงนะครับ ให้กับตัว SCORM เวอร์ชัน2004 นะครับ โดยการให้ท่านคลิกขวาไปที่ตัว organization นะครับ ตรงชื่อหลักสูตรนะครับ แล้วก็ให้ท่านเลือกไปที่ Advanced Sequencing นะครับ แล้วเลือก Add Sequencing ครับ จากนั้นมันจะเพิ่ม Sequencing เข้ามานะครับ ให้ท่านคลิกขวาไปที่ Sequencing ครับ แล้วก็มาที่ Advanced Sequencing นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Control Mode นะครับ ใน Property ด้านล่างนะครับ ท่านจะเห็นว่า Attribute กับ Value เนี่ยมันมีการกำหนดค่ามานะครับ ในที่นี้นะครับให้ท่านลบออกไปทั้งหมดก่อนนะครับ ลบแล้วกด Enter นะครับ กด Delete แล้วก็ Enter 1 ครั้งนะครับ มันจะลบ จากนั้นนะครับให้ทำการเพิ่มค่าตามนี้นะครับกำหนดค่า choice เป็น true นะครับ กด enter 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กำหนดค่า flow เนี่ยเป็น true นะครับ โอเค กด enter 1 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปกำหนด sequencing นะครับสำหรับเนื้อหานะครับ คลิกที่เนื้อหานะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกไปที่ Advanced Sequencing นะครับ เลือก Add Sequencing ครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ Sequencing นะครับ คลิกขวาอีกครั้งครับ แล้วก็เลือก Advanced Sequencing นะครับ แล้วก็ไปที่ Add Delivery Controls นะครับ จากนั้นนะครับมาดูที่ Property นะครับ เราจะกำหนดค่าตามนี้นะครับ ให้ลบ track ออกนะครับ กด Enter 1 ครั้ง Completion set by content เราคลิกเราเขียนพิมพ์เป็น true นะครับ กด enter 1 ครั้ง จากนั้น for objective set by content เราก็ set เป็น true นะครับ กด enter 1 ครั้งครับ โอเค จากนั้นไปที่ save นะครับ เรากำหนดค่าเพียงเท่านี้นะครับ ในการที่ เราจะเซตค่าต่างๆสำหรับ SCORM 2004 นะครับ ซึ่งเราก็จะกำหนดให้ มีการรับส่งค่านะฮะ โดยการที่เราจะเซตจาก เพจหรือว่า scroll ของเราเองนะครับ ในการส่งค่า complete หรือว่าค่าคะแนนอะไรต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยให้เราคลิกไปที่ ไอคอนรูปซิปนะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น SCORM 2004 นะครับ จากนั้นคลิก Save ครับ โอเคครับ จากนั้นก็ปิดโปรแกรมไปนะครับ แล้วเราไปดูที่โฟลเดอร์ Hack elearning นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Packaging นะครับ จะเห็นว่ามันมีการสร้างไฟล์ zip ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับขั้นตอนการ Packaging บทเรียนด้วย Reload Editor นะครับ สำหรับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการอัปโหลดนะครับ แล้วก็การทดสอบ บทเรียนของเราบนระบบ LMS นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ